เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะผมอยู่ผมนายเชดแคม BB STRIKE TV อีกแล้ว สำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมเกมเดิมที่หลายๆคนก็รู้กันดีว่ามันเป็นเกมอะไรนะผมใช่ครับเกมหมา of the Year Tankery นั่นเองครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Tankery เลิกกับช่วงนี้รถถังที่หายไปนานเนื่องจากว่ากูขี้เกียจทำนะครับผมแต่วันนี้เรามีรถถังใหม่มาให้รีวิวแล้วซึ่งเพราะว่าผมเพิ่งปั่นได้นั่นแหละนะแล้วก็เป็นรถถังที่มีหลายคนค่อนข้างขอมาเยอะพอสมควรนะกับรถถังคันนี้ นั่นก็คือรถถัง T10 นั่นเองนะครับผมรถถัง prototype ของทาง Soviet นะ ก็เป็นรถถังที่ถือว่าเป็นประเภท Heavy Tank นะ แต่เห็นหลายคนก็บอกว่าเป็นรถถังที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียววันนี้ผมก็เลยจัดมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพมันจะดีที่เขาพูดสักแค่ไหนเชียว ผมก็เลยวันนี้ก็ มารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะผมว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ กับไอ้รถถัง T10 คันนี้นี่แหละ นะ โอเคขี้เกียจพูดมากแล้วเดี๋ยวไปดูในการทดสอบกันเลยดีกว่าว่าไอ้รถถังเวนตันไลคันนี้ที่เขาบอกว่ามันดีนักดีหนาเนี่ยมันจะดีได้อย่างนี้ มันจะดีกับมือผมหรือเปล่านะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มดูการทดสอบกันแล้วผม ไปดิ โอเคตอนนี้เราก็กลับมากันแล้วนะผมกับใน map อ่า map map อะไรวะ map อะไรสักอย่างนั้นจำชื่อ map ไม่ได้นะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันแบบ ซากเมืองปะเก่ากับ T10 นะแล้วก็บรรดารถถัง Soviet เฮ้ยทำไมเพื่อนเราเล่นเป็นรถถัง Soviet เยอะจังวะฮะ อ่ะเอออันนี้ไม่ Soviet แล้วอันนี้รถถังฝรั่งเศสนะ โอเค ก็แนวยาวๆไปกว่าจะถึงแนวหน้านะ
Five minutes later.
โอเคเราต้องไปกันเลยนะแล้วนี่อะไรวะเนี่ยเออเออแบบนี้ก็ไม่เคยมาไว้ทำเดี๋ยวนะนี่มันไอ้เก๊กไอ้เก๊ก ไอ้เก๊ก ยิงอัดแม่งไอ้เก๊กไอ้สัตว์แม่งอัปเดตเกมเลยนะมึงอะ ไอ้ชิบหาย โอเคเฮ้ยศัตรูอยู่ทางนู้น โอ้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 เดี๋ยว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 ทาง T10 เฮ้ยปืนมันโหลดช้านี่แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะแรงสักเท่าไหร่เฮ้ยลีโอพาดเก็บลีโอนี่ก่อนแล้วกันเสี้ยนหนามภัยสังคม แป๊บแป๊บเฮ้ย โอ้โห ไอลีโอคันนี้โดนเก็บไปแล้วมันทำอะไรทำไมมันไม่ยิงมันวะ อยู่ไหนวะมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ลีโอไอเสือเผือกอะเสือดาวเผือกคันนั้นอะมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละโอเคเราเจอตัวแล้ว มันโอ้โห จุกใช้ได้จุกใช้ได้จุกใช้ได้โอ้ damage ห้าร้อยต่อนัดเฮ้ยใช้ได้วะ แต่มันยิงเลย กุ๊บแตก ส่งเป็นรถถัง Soviet ยิงป้อมบินง่ายเหลือเกิน เพื่อนยึดจุดเลยเพื่อนยึด ศัตรูยึดจุดศัตรูยึดจุด รีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยมีคนเล่นพูม่าว่ะ เออรถถังพูม่า เข้าท่าเนี่ยว่ะ โอเคไปด้วยแหละ โอ้โหแตกไปหนึ่ง เสียงว่านะซูร้อยห้าสองรถถังที่ต่ำๆมันยิงแตกง่ายแล้ว แต่ช่างมันแต่ปืนก็ถือว่าเออ ถือว่าค่อนข้างโหลดเร็วอยู่นะเนี่ย นะ อย่างว่ารถถังหนักเร็วก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วเออลีโอ โอเคโดนไปสี่ร้อย แต่มันแตกเพราะว่าเพื่อนคนอื่นช่วยยิงแต่บัง โอเคนะ อีร้อย จะได้อีร้อยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 อีร้อยสองคันอีร้อยสองคันอีร้อยสองคันถอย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 อีร้อยสองคัน อยู่ทำไมล่ะครับอีร้อยสองคันถอยเออคือ โอเคอีร้อยอันนึงแตกไปแล้วเราก็ยิงอีกคันนึงแตกไปเรียบร้อย อีร้อยสองคันแตกพร้อมกันเลย เดี๋ยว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 ทีหก สองเอทีหกสองเอทีหกสองเอทีหกสอง โอ้โห มันรถหนักภาษาหรือไงมึงกันรถนี้ไม่ได้โอเคเพื่อน แต่มึงแตกคาตัวคนนี้เนี่ย แตกคาตัวเลยวะให้ตายเถอะ เดี๋ยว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 ลีโอลีโอใจเย็น ให้กูถอยรถก่อนก็ได้มั้ง โอเคก็จะไปประมาณนี้สำหรับรถถัง T สิบ นะผม ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นรถ Heavy Tank ที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละเทียบเทียบกับ Heavy Tank tier สูงๆในหลายๆคันนะนะ แต่ว่านะมันก็ยังมีจุดด้อยตรงที่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์ขึ้นคับขันขึ้นมาเมื่อไหร่มึงเตรียมตัวชิบหายได้เลย นะ ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็คือเป็นรถถังหนักที่เหมาะกับ ซับอยู่แนวกลางมากกว่าจะเอาไปตะลุยแนวหน้าตรงๆนะถึงแม้เกราะมันจะหนาก็เถอะแต่ว่าเจอรถหนักคันอื่นกูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รถถัง T สิบ คันนี้หน่อยนะผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ปิดคลิปดิ
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても尽きること。